สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันปุณณดาวงศ์อุไรนะคะ จะมาสอนซาลาเปาฮ่องเต้ค่ะ ซาลาเปาฮ่องเต้นะคะ เป็นซาลาเปาโชว์หน้านะคะ ไส้ของเราสดใหม่ค่ะ โดยการใช้ไส้กรอกเห็ดหอม ไข่เค็มเป็นการแต่งหน้านะคะ
ซาลาเปาฮ่องเต้ เป็นซาลาเปารูปแบบใหม่ ไม่เหมือนซาลาเปาทั่วไป โดยเอกลักษณ์ของซาลาเปาฮ่องเต้ก็คือ การโชว์ไส้ คราวนี้ก็หมดปัญหาในการเดาแล้วล่ะครับ ว่าซาลาเปาลูกนี้คือไส้อะไร งั้นเราไปชมขั้นตอนการทำกันดีกว่า
อันนี้เป็นวิธีการนวดแป้งซาลาเปานะคะ ในนี้จะมีส่วนผสมของแป้งบัวนะคะ แป้งบัวแดง มียีสต์ มีผงฟู มีน้ำเย็น น้ำตาลทราย เกลือนะคะ แล้วก็ SP แล้วก็เนยขาวนะคะ วิธีการนวดนะคะ รวบแป้งเข้าหาตัวนะคะ แล้วก็เอาอุ้งมือดันออก จนกระทั่งแป้งเนียนนะคะ นวดแป้งนี่ 20 นาทีค่ะ แล้วก็นวดจนกระทั่งแป้งเนียน เนี่ยค่ะ ใช้ได้ละ
หลังจากนวดแป้งเสร็จแล้ว เราก็จะไปชมขั้นตอนการหมักไส้ของซาลาเปากันครับ อาชีพการทำซาลาเปาฮ่องเต้นั้น น่าสนใจมาก เพราะว่าเราลงทุนไม่มากครับ ประมาณ 3-5,000 บาท แต่เราอาจจะต้องลงทุนซื้อตู้นึ่งไว้โชว์ขายหน้าร้าน หรือนอกสถานที่ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆ สามารถใช้สิ่งที่มีอยู่ในบ้าน เพื่อเป็นการประหยัดต้นทุน วัสดุอุปกรณ์ในการทำซาลาเปาฮ่องเต้นั้น เราหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป ส่วนสถานที่ขาย แนะนำว่าขายตามหน้าโรงเรียน อาจจะขายคู่กับโดนัทไส้กรอกด้วยก็ได้นะครับ เพื่อเพิ่มความหลากหลายซาลาเปาที่เห็นอยู่นี้ ต้นทุนชิ้นละประมาณ 6 บาท เราสามารถขายได้ชิ้นละ 12-15 บาทครับ ลงทุนต่อวันประมาณ 1,000 บาท และได้กำไรเท่าตัว แต่ว่าต้องระวังเรื่องการขายให้หมดนะครับ ไม่ควรค้างไว้
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ